แนะนำตัวและอาชีพหน่อยครับ
ครับผมศักดิ์ละมานนะครับ อาชีพทำเสื้อกิจกรรมนะครับผลิตเสื้อองค์กรเสื้อกิจกรรม เสื้อกีฬานะครับ ติดต่อผมได้ครับ
และเสื้อตัวนี้ก็มาจากสัก
ผมเองนี่ครับสวยๆครับ
สวยไหมครับทุกคนทุกคนเห็นผลงานละ
เสื้อกิจกรรมครับ
นี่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 ข้างหลังมีโลโก้เราด้วย
นี
นี่คือคนที่ผลิตเสื้อให้พวกเราเองให้พูดดีกว่าว่ากิจกรรมครึ่งบ่าย part หลังเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอ้เป็นกิจกรรมที่สนุกนะครับ เชื่อมความสัมพันธ์ของทุกคนในองค์กร หรือว่าในกลุ่มของท่านที่ทำธุรกิจอย่างเงี้ยครับ
ชอบตอนไหนเป็นพิเศษไหมระหว่างตอน power team หรือว่าตอนแชร์ข้างหลังอะไรเงี้ยครับ
ชอบตอนที่แชร์ลูกค้า โดยเราไม่หวง
ครับ
ลูกค้า VIP ของเราเลย เราเปิดใจให้กัน
อือฮึ
แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกลับคืนมาครับ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ที่เป็นสมาชิก BNI เข้าใจสิ่งที่เราพูดแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่ใช่เนี่ยให้รู้ไว้ว่า BNI ของเราเนี่ยสอนเรื่อง Giver Gain ผู้ให้ย่อมได้รับ ฉะนั้นสิ่งที่เราให้กันอยู่ตลอดเวลาก็คือให้โอกาสให้ลูกค้า แล้ววันนี้เป็นการทำเวิร์กช็อปเป็นการ outing ที่เรียนรู้แล้วก็ทำให้สิ่งนี้มันเข้มข้นมากขึ้น
ถูกต้องครับ
เนาะชอบมากชอบมาก
ชอบมากครับ
และได้ผลลัพธ์ที่
ยอดเยี่ยมด้วยครับ
โอเคขอบคุณฝากมากครับ
ขอบคุณครับ